สำหรับของเล่นชิ้นนี้คือ เครื่องรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะครับ อุปกรณ์หลักๆก็จะมีบอร์ด micro:bit เซ็นเซอร์วัดความชื้นในดิน ปั๊มน้ำ หลักการทำงานของเครื่องนี้คือ เราทำการเขียนโค้ดลงบอร์ด micro:bit เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจวัดความชื้นในดิน ตรวจวัดได้ว่า ดินนั้นมีความชื้นที่น้อย บอร์ด micro:bit ก็จะทำการสั่งงานให้ปั๊มน้ำทำงาน เพื่อปั๊มน้ำมารดต้นไม้ และเมื่อเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดิน ตรวจพบว่าความชื้นในดินมีค่าสูงแล้ว บอร์ด micro:bit ก็จะทำการสั่งงานให้ปั๊มน้ำนั้นหยุดทำงาน หลักการทำงานก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เองแล้ว